คนร้อยคนมองเราไม่เหมือนกัน คนร้อยคนมองเราไม่เหมือนกันหรอก บางคนอาจจะชอบเรา เกลียดเรา เฉยๆกับเรา อย่าเก็บไปคิดมาก เพราะเราไม่ได้เกิดมาเพื่อแคร์คนทั้งโลก ใช้ชีวิตตามแบบที่เราเป็นอย่างมีความสุขก็พอ ไม่ทำให้ตนเองและผู้อื่นเดือดร้อน ทำแต่ความดี คนที่เป็นคนดี คือคนที่รักตนเอง เพราะเชื่อในกรรม เชื่อในผลของกรรม ถ้าเราต้องสนใจคนทั้งหมดทุกคน เขาด่าเราว่าเรา1 ล้านคน เราต้องรับทุกข์1 ล้านครั้ง แบบนั้นไม่ไหวหรอก โลกมันก็เป็นเช่นนี้เอง มีลาภเสื่อมลาภ มียศเสื่อมยศ มีสุข มีทุกข์ มีนินทา มีสรรเสริญ จำไว้ว่าใครจะดีจะชั่วไม่ใช่ธุระของเรา ธุระของเราคือพัฒนายกระดับจิตใจของตนเอง ไปสู่ความเป็นอริยชน เป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐ ขออนุโมทนา สาธุ สาธุ สาธุ